ลัคนาราศีมีนประจำเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่มีเกณฑ์ได้บ้านรถที่ดินขยันแล้วรวยมากเซนก็แรงฝันก็แม่นออกตรงๆสวัสดีครับทุกท่าน อี พี นี้มาถึงลัคนาราศีมีนแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเป็นเดือนเกิดของท่านด้วยนะครับอาจารย์ก็ขอ Happy Birthday ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆเลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วเราก็มาดูกันเลยนะครับว่าโอ้โหเห็นดวงดาวแล้วใช่ไหมครับมีทั้งดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวราหูดาวเกตครับกลุ่มลัคนามีนครับโอ้โหมีสีสันอย่างแน่นอนนะครับและอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้งห้าเรื่องนี้นะครับแบบละเอียดมีเป็นลายลักษณ์อักษรให้ด้วยนะครับแล้วก็เลขนำโชคท้ายคลิปครับเฮงๆรวยๆได้เลยนะครับตรงนี้ เริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวเกตมาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับแล้วเดือนมีนาคมเนี่ยอยู่กับเราทั้งเดือนเลยสถิตที่ราศีมีนเราไงเพราะนั้นก็เซนส์แรงสุดๆฝันแม่นสุดๆออกตรงๆมีเดจาวู มีอะไรที่มันคาดไม่ถึงเยอะแยะหรือจะได้เข้าวัดทำบุญยิ่งดีนะครับหรือจะมีเกณฑ์เดินทางไกลชีพจรลงเท้าออนลงออนไลน์คือมีอะไรให้ทำเยอะต้องติดต่อเจรจาสื่อสารค้าขาย คืองานเยอะแน่นอนนะครับมีภารกิจเยอะเตรียมตัวไว้เลยนะครับฟิตร่างกายเพื่อความพร้อมในเรื่องราวเหล่านี้นะครับ และหลังสามมีนาอยากจะฝากเลยนะครับว่าดาวพุธเราจะย้าย ร่วมดาวเกตเลยนะครับ เรียกว่าคำพูดวาจาจะศักดิ์สิทธิ์มากคิดดีทำดีพูดดีจะเป็นสีแก่ตนจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองห้ามแช่งห้ามด่าห้ามว่าห้ามโป้ปดมดเท็จห้ามมุสาวาทานะครับจะเข้าตัวจะลำบาก นะเพราะว่าพุธในหนึ่งก็เจอพระราหูด้วยถ้าพูดไม่ดีเสร็จเลยนะครับตัวเราอะเสร็จเลยนะแล้วก็มีปัญหามาให้แก้ แก้ได้ภารกิจเยอะ ที่มีปัญหาก็นี่แหละครับพุธเจอราหูอาทิตย์ร่วมราหูเห็นไหมคู่ศัตรูสองสองคู่นะครับอยู่ในเรือนตนก็คือราศีมีนเพราะฉะนั้นก็มีสีสันหน่อยครับช่วงเดือนนี้นะเพราะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรในช่วงเวลานี้อ๋อดาวมันเข้ามาเยอะมันก็เลยต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายกว่าเดือนอื่นอ่าเพราะนั้นเราก็ดีไปนะแล้วก็เน้นถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณไว้ก่อนเราก็จะผ่านได้นะครับคิดดีทำดีพูดดีตามที่บอก และสิบสี่มีนาอีกครับ จังหวะนี้ดาวอาทิตย์ครับมาทับตัวเราอาทิตย์ก็ร้อนดิครับอยู่ไม่ได้จะมีเกณฑ์เดินทางเตรียมตัวเลยไปแล้วจะดีเพราะอาทิตย์หมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงเห็นไหมหรือทำบ้านทำรถงานเยอะ activity เยอะครับสนุกสนานแน่นอนนะแต่อย่างไรก็ตามดาวพระดาวประจำตัวเรายังเป็นราชาโชคในเรือนการเงิน ก็ยังหาเงินหาทองได้อีกเยอะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ไปเข้าหาเขาได้นะครับก็จะดีนะดูแล้วไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยแต่อย่างใดนะครับแค่จะเดินทางมากก็เหนื่อยบ้างอ่าหรือบางทีพักผ่อนน้อยเท่านั้นเองก็มีเหนื่อยมีเพลียเท่านั้นเองนะครับ การเงินและโชคลาภครับ อันนี้ฝากเลยนะครับว่าช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยปลายเดือนกุมภาพันธ์เข้ามีนาคมเนี่ยนะครับดาวอังคารการเงินยังโคจรเป็นมหาอุดในเรือนลาภะ ยังได้อยู่ยิ่งขยันยิ่งได้มากยิ่งได้เยอะรีบลงมือทำฟ้าเปิดแล้วโอกาสเปิดแล้วช่วงนี้ทำแล้วจะได้เยอะเหมือนที่บอกขยันผิดที่ขยันผิดเวลาสิบปีก็ไม่รวยแต่ถ้าขยันถูกเวลาเนี่ยเดือนเดียวครึ่งเดือนก็รวยได้นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่จะรวยมากของชาวราศีมีนนะครับรีบลงมือทำเพราะว่าถ้าเข้ากลางเดือนพอดีเลยนะสิบห้ามีนาครับดาวอังคารการเงินย้ายเข้าสู่เรือนวินาศวินาศไม่พอนะไปเจอดาวเสาร์อีกเสาร์ถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไม่ชิบหายหมู่โจรกำเริบวุ่นวายก็หมู่โจรมันจะมาปล้นชิงเราก็แปลว่ามีเรื่องให้ต้องใช้เงินจ่ายเงินมากขึ้น จะได้ก็ต้องเหนื่อยต้องแก้ปัญหาต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้ต้องทรหดอดทน แล้วก็จะมีเกณฑ์โดนหลอกโดนโกงอะไรได้ง่ายห้ามลงทุนห้ามให้ใครยืมเงินห้ามค้ำประกันใครอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยอะไรที่มันได้มาง่ายๆเนี่ยไม่ใช่ทางเราแล้วนะสิบห้ามีนาเนี่ยแต่ได้เนี่ยมันต้องยากหน่อยอ่าให้มันสมกับดาวที่ไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับแต่ที่ง่ายๆระวังเลยโดนหลอกนะครับอ่าเห็นไหมอันนี้ฝากไว้เลยแต่ถ้าก่อนสิบห้าเนี่ยช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยรีบขยันรีบลุยรีบทำนี่ครับจะได้ผลเป็นกอบเป็นกำนะครับ ส่วนในเรื่องโชคลาภก็ถือว่ายังอยู่ในมุมที่ดีมากเสี่ยงโชคได้เลยยิ่งมีดาวเกตมาเห็นไหมเซนส์เราเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเพราะดาวตัวเองก็ไปเป็นราชาโชคในเรือนการเงินเนี่ยเทพเทวาจัดให้ก็ได้อ่าเพราะนั้นไปไหว้ไปมูขอพรไปเสริมดวงไป ไปเกี่ยวข้องกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆหน่อยนะครับก็จะดีแต่หลังสิบห้ามีนาไปแล้วเนี่ยดาวการเงินเข้าวินาศเห็นไหมเจอคู่ศัตรูด้วยแต่ผมว่าเบาได้เบางดได้งดนะจะไม่คุ้มนะครับตรงนี้ ต่อมาในเรื่องการงานครับ ก็แน่นอนครับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการงานได้ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ แสดงว่ามีงานไหลมาเทมางานเข้างานมากงานใหญ่งานก้าวหน้าขยับขยายลุกลุยไปต่อได้น้ำขึ้นต้องรีบตักโอกาสมาแล้วแล้วมันจะมีโอกาสมาหาเราเยอะเลยเพราะในเรือนเราอ่ะราศีมีนมีทั้งดาวพุธต้องไปเจรจาติดต่ออ่าหรือว่าต้องไปไลฟ์สดหรือจะต้องเดินทางเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ต้องขยันต้องเพียรพยายามมันจะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่ามีคู่ศัตรูสองคู่ คู่มิตรหนึ่งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในเรือนตน ถึงได้พิมพ์ไปว่าเดินทางติดต่อสื่อสารเจรจาออนไลน์ไลฟ์สดดีงานแก้ปัญหามีมาแน่เอกสารต้องตรวจสอบเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยได้นะครับในเรื่องการงาน นะเพราะนั้นก็ฝากไว้หน่อยนะทำตั้งแต่ต้นเดือนเลยเพราะถ้าเข้ากลางเดือนปลายเดือนที่เห็นเนี่ยอังคารศุกร์เห็นไหมครับก็อยู่ในเรือนวินาศร่วมเสาอีกก็มีดาวในเรือนวินาศถึงสามดวงเลยและในเรือนเราอีกดาวพุธเอยราหูเอยอาทิตย์เอยนี่ก็ไม่ธรรมดาถ้าดาวแรงๆทางนั้นเพราะฉะนั้นก็ฝากหน่อยในเรื่องการงานขยันตั้งใจรีบลุยงานตั้งแต่ต้นเดือนอย่าดินพอกหางหมูอย่าไปลุยปลายเดือนถ้าลุยปลายเดือนหนักแน่นอนนะครับตรงนี้ นะเพราะนั้นหรือใครอยากจะลาออกก็อย่าเพิ่งออกพูดจากันดีๆปรับความเข้าใจกันก่อนนะครับหรืองานที่เกี่ยวข้องกับพวกขาความคดีความอัยการผู้พิพากษา ไปแก้ปัญหา ที่คนทะเลาะกันให้เข้าใจกันเนี่ยที่ปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยโดดเด่นมากนะครับตรงนี้ลุยทำได้เลยนะหมอดูหมอดูอะไรเนี่ยโอ้โหโหราศาสตร์ไพ่อะไรต่างๆโอ้โหใครเป็นหมอดูอยู่ราศีมีนดูแล้วลูกค้าจะเยอะนะครับเนี่ยดีใจด้วยนะครับ ความรักกันบ้างครับ แฟนคู่หุ้นส่วนตามใจเรายอมเรานั้นตั้งแต่สามีนาเลย แต่ฝากอยู่เรื่องเดียวนะพูดจากันดีๆจะได้เข้าใจกันเพราะพุธอันธพาลวิวาทราหูไงถ้าพูดไม่ดีก็วิวาทจากยอมก็กลายเป็นไม่ยอมแต่ถ้า พูดดีๆน้ำเย็นเข้าลูกมีปิยวาจาอ่ะอันนี้ก็จะเอาได้เลยล่ะเดี๋ยวทำให้นั่นนี่นู่นเปย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่สำคัญนะครับใครมีกิ๊กมีโลกหลายใบเดือนนี้ไม่รอดแน่นอนนะครับเปิดเผยโดนจับได้ อ่าใครไม่มีสบายตัวไป นะครับเพราะนั้นอย่ามีเล็กมีน้อยทั้งตัวเราทั้งตัวแฟนเราแล้วกันนะครับตรงนี้มันจะมีเหตุให้ต้องจับได้อะ ยิ่งยี่สิบเจ็ดมีนาไปแล้วอีกโอ้โหดาวพุธพักอีกเห็นไหมมันก็ยิ่งโดนเปิดเผยได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากเรื่องคำพูดที่มีต่อกันใจร่มๆยี่สิบเจ็ดมีนามีเกณฑ์แฟนป่วยแฟนเจ็บแฟนไม่สบายดูแลกันมากๆนะครับเพราะว่าดาวพุธพักองศาก็คืออ่อนกำลังเข้าไปอีกเจอคู่ศัตรูอีกเห็นไหม คนโสดก็คุยกันไปก่อน มีสิทธิ์เจอได้ดิก็ดาวพุธทับตัวเราอ่ะดาวคู่มาทับเราพบเจอจากนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยออนไลน์ก็ได้แต่ก็ต้องคุยคุยไปก่อนอย่าเพิ่งตกลงปรงใจไปออกเดทหรือไปมีสัมพันธ์อะไรกันมากมายเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเช่นไปเจอคนมีเจ้าของไปกินน้ำใต้ศอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่ดีนะ หรือพาไปทำบุญเลย ทั้งเราแฟนเราหรือคนที่กำลังจะคบ พาไปสร้างบุญทำบุญเสร็จแล้วก็แยกย้ายไม่ใช่ทำบุญเสร็จแล้วไปทำอย่างอื่นต่อนะครับเนี่ยอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยในเรื่องความรักนะมันเป็นทรงแบบนี้ก่อนเราก็ต้องใจเย็นๆใจร่มๆนะ ค่อยพูดค่อยจากกันเราก็จะผ่านได้นะครับ สุดท้ายแล้วครับเรื่องครอบครัวลูกและบริวารครับ อ่าก็เห็นได้ชัดนะครับดาวพุธ อ่าพันธุอุตตะอลิอ่าเห็นไหม มันต้องไปเคลียร์แน่นอนเลยนะเพราะดาวพุธทับตัวเราอ่า บ้านรถที่ดินมีเกณฑ์ตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวทก็ได้นะครับ อ่าหรือคนในบ้านต้องดูแลให้มากขึ้น นะเขามีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้เพราะว่าเจอคู่ศัตรูอ่าหรืออีกในหนึ่งครับ ได้พระได้วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังดีๆเข้ามาในบ้านเราก็ได้อ่าเพราะดาวเกตกลุ่มรักเรานะสัมพันธ์กับดาวพุธเจ้าเรือนพันธุอืม อ่าแล้วก็ขับรถด้วยนะระวังเฉี่ยวชนไม่ประมาททำประกันไว้ด้วยนะอ่าเพราะคู่ศัตรูสองสามคู่เลยนะในเดือนนี้เออเพราะนั้นก็ต้องฝากหน่อยหรือแขวนพระดีๆแล้วกันนะครับก็จะช่วยได้พระพระรอดก็ได้นะครับ อ่าส่วนในเรื่อง ลูกเรื่องบริวารเนี่ยดูแล้วไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่มีดาวอะไรร้ายๆไปทำมุมเลยนะอันนี้คือดาวจรนะอ่าดีมากกระจายงานให้เต็มที่พาสำเร็จพารวยมากขยันตั้งใจสอบได้สอบติดงานดีข่าวดีอ่าเรื่องเรื่องลูกนี่ แจ๋วเลยนะแต่เรื่องตัวเราเนี่ยเอออย่าเผลอไปหลงผิดทำอะไรผิดเดี๋ยวมันจะ ไปกันใหญ่หรืออย่าให้ใครยืมเงินอะไรแบบนี้นะครับเน้นทำด้วยตัวเองแล้วก็ถ้ามีบริวารให้บริวารทำนะครับ อ่าแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้ใช้เป็น guideline นะฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะแล้วก็เลขนำโชคท้ายคลิปครับสี่แปดศูนย์สามเก้านะครับขอให้ชาวมีนเฮงๆรวยๆครับและแน่นอนเมื่อดูแล้วอยากจะดูดวงแม่นๆอันนี้เพราะมันเป็นดาวจรใช่ไหม add ไลน์เลยครับ at sign เกตเทวห้าทำตามที่ไลน์บอกได้ดูรวดเร็วมากแต่ถ้าอยากจะฟังต่อจะมีบอกว่า ฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรภาพจะดวงชะตากับภาพรูปดวงเราเองมีติดตัวประจำตนไว้ดีอย่างไรฟังได้เลยแล้วก็อยากกดปุ่ม Super Thanks ให้อาจารย์เกตเทวาต้องทำอย่างไรตามนี้ได้เลยครับและนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่สี่สิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับ ช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้ามานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ